เมื่อวานนี้เราก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เมื่อวานนี้เนื่องจากว่าซื้อต้นไม้มา แต่ยังทำไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันค่ำเสียก่อน เมื่อเช้าก็ต้องรีบออกไปทำงานเนาะ ตอนนี้คุณลุงก็เลยจะทำ
ขึ้นใจอีก
นี่เอาวางที่นี่ค่ะคุณลุง
บอกหมายถึงว่า ตัวนี้มันต่ำอยู่บ่นะ
ลองดูว่าลองดู ระวังนะคะ มันจะหัก
หรือพอดี อะไรอยู่เนาะ
น่าจะพอดีไหม พอดีแหละ
มันพอทัน
พอดีแหละ
เอาไว้ในนี่ก่อนเนาะ ค่านี่ไว้ก่อนเนาะ
มันลงได้ไหมล่ะ
ก็หาทางลงนะ
ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องเอาออกคุณลุง คุณลุงคุณลุง
มันจะได้สามตอน
เดี๋ยวค่ะคุณลุง เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสก็ยังเป็นสีชมพู นอกจากบ้านสีชมพูแล้วสำหรับป้าเปียกเนาะ ปีนี้จะทำให้หัวใจเป็นสีชมพูนะคะ ให้ของขวัญปีใหม่กับตัวเองโดยการทำหัวใจให้เป็นสีชมพูนะคะ บ้านก็ทำสีใหม่แล้ว ก็จะพยายามที่จะให้บ้านสะอาดนะคะ ต่อไปก็คงจะทำหาดอกไม้มาประดับบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เป็นสีสันสวยงามเนาะ เนื่องจากว่ามัน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีดอกไม้เลย <laughs> มีแต่ใบไม้นะคะ มีแต่ใบไม้แห้งหล่น ร่วงหล่นลงมานะคะ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยจะมี ป้าก็เอามาให้ ดูนะคะ เอาดอกไม้มาแต้มสีสันให้มันมีดอกไม้ด้วย แล้วก็มี จัด บริบทให้เป็นเหมือนทุ่งนานะคะ ก็มีฟางข้าวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นมีฟางข้าวหน้าลานเพลิน เชื่อมโยงมากับลานหินนะคะ เชื่อมโยงไปจากลานหินนะคะ เนี่ย ลานหินของป้านะคะ แบบบ้านๆนะคะ เตาย่างก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะส่งท้ายปีเก่ากันแบบในครอบครัวนะคะ ภายในครอบครัวแบบง่ายๆ เพราะว่าป้ากับลุงก็ ยังทำงานกันวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยทำแบบง่ายๆนะคะ คุณลุงก็กำลังจะเอาต้นไม้ออกเนาะ เอาออกวาง คือเราก็เอาดินออก ถ้ามันลงไม่ได้ก็เอาดินออกบ้างนะคะ เหมือนที่ฉันทำตรงนั้นเมื่อคืนนี้ นั่นแหละ ถ้าอยู่ในนั้นมัน จะเอาลงไม่ได้ ก็จะ แต่งอีกนิดหน่อยนะคะ
เนาะ อืม
หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง กิ่งก็น้อยนะคะ
ปล่อย
แล้วก็หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง ก็บอกแล้วว่ามันเปราะ เอาออกเลย กิ่งที่หักนั้นเอาออกเลย ความจริงมือฉีกมันจะง่ายกว่านะ มันจะต้องไม่ ป้าก็ย้ายต้น เฟื่องฟ้างามสองกระถางนี้มาไว้ด้วยกันแล้วนะคะ เฟื่องฟ้าคู่งามนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว และต้นคริสต์มาสสีชมพูนะคะ ต้นคริสต์มาสสีชมพู ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้หักไปสองกิ่งนะคะ หักไปสองกิ่งสำหรับคริสต์มาสสีชมพู
เป็นแฟนใช่ก่อน ต้นนี้
แล้วก็ยังมีกระถางบิทูเนีย กระถางบิทูเนียสีสวยนะคะ สีแจ่มๆเหมือนสีบ้านเลยนะคะ ก็ อันนี้สีโอโรส นะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพู สีโอโรส หรือว่าจะเรียกว่าสีบานเย็นก็ได้นะคะ ขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้ ความจริงป้าว่าจะเอากล้วยไม้มาใส่เหมือนเดิมนะคะ ป้าว่าจะเอากล้วยไม้มาใส่เหมือนเดิมที่บนตอตรงนี้ แต่ว่ากล้วยไม้ขาดตลาดนะคะ ใช่คุณลุงเอามัดไว้เลย เอาลวดมัดตอไว้ มันจะได้ไม่หล่น จะช่วย แข็งแรงอีกทีนึง นั่นแหละ ก็เป็นกระเช้าสวยๆอยู่บนตอไม้นี้นะคะ กระเช้าข้างล่างเคยมีไม้แขวนเดี๋ยว ป้าก็จะไปเอามาแขวน สวยๆแต่ตอนนี้ก็ เอามาไว้ที่ตอไม้ก่อนนะคะสำหรับบิทูเนีย สีสวยงามนะคะ เหมือนกับสีบ้านเลย เห็นไหมนี่ แจ่ม